รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเร็วมาเร็วเด็กๆมา นี่แล้ว โอ้โห วันนี้ตลาดสดพระราม4ของเราสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะมาแบบว่าอยู่กับธรรมชาติสักนิดนึงอยู่กับเป็ดอยู่กับไก่อยู่กับหมูอยู่กับทุ่งนา บรรยากาศดีจริงๆวันนี้อากาศแบบสบายๆลมเย็นๆนะคะดูเหมือนว่าอยู่ต่างจังหวัดแต่เปล่าเลยค่ะเราอยู่ที่ซอยนวลจันทร์นะคะกรุงเทพมหานครนี่แหละที่นี่ชื่อว่ามูริมูริเพลย์ฟาร์มเป็นสถานที่แบบว่าใหม่เพื่อที่จะแบบว่า พาน้องๆลูกๆหลานๆมาทำกิจกรรมมีอาหารมีบริเวณต่างๆมากมายเดี๋ยวพาไปใจกลางเมืองแบบนี้มีสถานที่อย่างนี้เกิดขึ้นได้ยังไงไปหาพี่ยงกันค่ะอ้าวไป
ท่านนี้ล่ะค่ะพี่ยงผู้ก่อตั้งมูริมูริเพลย์ฟาร์มบรรยากาศที่นี่จะเป็น mini zoo ที่ตั้งอยู่กลางชุมชน ด้านในจะมีสัตว์เลี้ยงที่พวกเราคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่ห่านแพะแกะหรือว่าน้องหมู เพื่อให้เด็กๆในเมืองได้มาเล่นมารู้จักกับธรรมชาติ วันนี้ตามเด็กหญิงรถเมย์ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นแบบว่าเหมือนโซนสวนสัตว์เลย
สวนสัตว์เล็กๆครับ
สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง น้องหมู อันนี้ยังไม่ใช่ของเรา
<laughs>
มีไก่เข้าไปได้ด้วยใช่ไหมคะ
เข้าไปได้เลยครับ
ไก่เป็ดห่าน
นี่ทางด้านนี้เขารู้งานฮะลองเขย่าเรียกครับ
โอ้โห น้องเดิน <laughs> เดินตามเต็มไปหมด
เราจะสอนตอนแรกๆน้องจะไม่กล้าให้น้องปกติเขาจะโยนลงไปอย่างนี้แต่เวลาเราอยู่ไปเรื่อยๆว่าเราอยากจะคุ้นเคยกับสัตว์เราอยากจะอยู่กับเขาเราให้อยู่อย่างนี้ครับ
ค่ะ อ๋อให้เขากินจากมือ
ให้บนมือให้บนมือได้เลยครับ
ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บครับ ลองดูครับนี่ฐานนี้เขาเรียกว่าเราฝึกความกล้าให้กับน้องๆ
อ๋อ
กล้าที่จะเรียนรู้และรู้จักกับใกล้ชิดกับธรรมชาติ
ได้
เพราะนั้นเขาจะได้จับตัว
อ๋อจับได้ด้วยอ่ะ
จับได้ด้วยทางด้านพวกนี้เขาจะจับได้หมด ลองดู
เนาะพี่กลัวไม่ใช่อะไรพี่กลัว ว้าย เห็นเปล่า พี่เห็นใช่ไหม
นี่ มันต้องทำไมเหลี่ยมไม่เข้าอ่ะดูดิเหลี่ยม
คือทำไมอ่ะ
เหลี่ยมไม่
ไม่ใช่ เราก็พยายามตะแคงฝั่งใหม่ทำไมเคียวให้มันไม่กัดมือนะ
ดูดิ ดู
รถเมย์ให้งับมือก่อนเลยทุกรอบเหมือนรู้อ่ะ
นี่ นี่
ว้าย ไม่เอาอ่ะ
นี่ต้องใส่เยอะๆต้องใส่เยอะ
มันจะจิกมันกัดนิ้ว
ๆให้ห่านให้ห่าน
ไหนนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่เอาละ
มันตอด
มันจิกนิ้วเก็บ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 
ถ้าเกิดเด็กกลัวเขาเราก็จะสอนเขาว่าถ้าหนูกลัว
หนูทำไงคะ
หนูลองโยนไปนู่นครับ
หนูโยนไปทางนู้นอ๋อให้เขาออกไปตรงอื่นก่อน
เขาไปทางด้านนู้นหมดแล้วครับ ครับ
ซึ่งจริงๆเขาจะมีไข่ด้วยไหมคะเขาออกไข่ไหมคะ
ทางด้านนั้นถ้าเกิดคุณรถเมย์ดูฮะทางด้านเขากกไข่กันอยู่นะครับแล้วเราก็จะสอนตั้งแต่จริงๆเราก็สอนตั้งแต่ลูกเจี๊ยบนะครับมันโตมาอย่างไรนะครับนะมันมาตั้งแต่ลูก้เจี๊ยบโตมายังไงยังไงเราก็บอกพัฒนาการของน้องๆ
อ๋อ โอ เด็กจะได้ไม่แบบสงสัยว่าเอ๊ะไข่ไก่ที่เรากินมันมาจากไหน
ถูกต้องครับ อย่างวันนี้เราจะสอนง่ายๆ เป็ดอย่างเงี้ยเราบอกว่าเราแยกผู้ตัวเมียตัวผู้แยกออกหรือเปล่า
ไม่ออกค่ะทำดูยังไงคะ
ครับผม หางเขาจะผิดกันนะฮะตัวนั้นหางงอนตัวผู้แน่นอน
ถ้าหางงอนแบบเป็นจะงอยขึ้นมา
นี่ นั่นนะจะงอยตัวผู้แน่นอนนะฮะหางธรรมดานี่คือตัวเมียนี่ไว้ก็พอออกไข่
แล้วไก่อะคะ
นี่ไก่ง่ายๆที่สุดแล้วมีงอน
อ๋อไก่ดูหงอนมัน
ครับครับ เราอยู่ด้านในของเราเราก็ยังสอนวิธีว่าเวลาเขาโตมาห่านปกติเนี่ยเขาจะห่วงพื้นที่ของเขา
อ่า
นี่คือตัวผู้เนี่ยเขา เรียกว่าปกป้องอาณาเขตบริเวณเขาอยู่เพราะเนื่องจากตัวเมียกำลังกกไข่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนที่ไม่รู้จักเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมตัวเมียเนี่ยเขาก็จะอยู่ของเขาเนี่ยตลอด20กว่าวัน27วันในการกกไข่ของเขา
นี่เฝ้า เดี๋ยวหนูลองดูสิ ไข่ห่านมันใหญ่ไหมคะ
ไข่ห่านใหญ่ฮะเดี๋ยวจะพาไปดู
อยากเห็นเลย
นะเขาก็ตาโตเป็นไข่ห่าน
พวกเราเห็นแต่ ไข่ไก่กับไข่เป็ดนะเราไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นไข่ห่านอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยเรามาดูการฟักไข่เอาไข่มาแล้วมาฟักที่ในเครื่อง
ทางด้านนี้เราก็มีอุณหภูมิความชื้นที่ควบคุมตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน
ค่ะ อุ้ยมันมีน้องอยู่อุ้ยไอ้สีเหลืองนี่คือ
โดยปกติแล้วเราก็จะ exclusive จริงๆนะฮะตรงนี้ปกติจะไม่ได้ค่อยได้เปิดให้ดูเท่าไหร่อันนี้คือ
ห่าน
ห่านครับ2วันนี่วันที่ 2ครับตัวใหญ่ขนาดนี้เทียบกับเป็ดทั่วพวกไก่
มันใหญ่อย่างนี้เลย
นี่ฮะยังตัวเท่านี้เอง
ไก่อันนี้คือกี่วันคะ
นี่วันแรกมั้งครับเนี่ยเพิ่งออกมาครับเมื่อเช้า
ว้ายจิ๋วมาก
นะครับ จิ๋วฮะน่าแล้วเมื่อกี้บอกว่าอยากจะดูห่านใช่ไหมฮะว่าไข่ห่านนี่ใหญ่ขนาดไหน
ไข่
เราลองดู
อันนี้คือไข่ห่าน
นี่ครับเตรียมตัวฟักอยู่นะครับ
อู้อันนี้ก็ร้อนๆเลย
อันนี้ก็คือนี่ไข่ไก่
ไข่ไก่อันนี้ไข่ห่าน
ไซส์ของไข่ไก่ไข่ห่าน
แล้วอันเล็กๆจิ๋วนั่น
ตรงนี้จะเป็นไก่ที่เป็นไก่แจ้
โอ้ไข่ไก่แจ้อันจิ๋ว
ไก่แจ้ จิ๋วๆกว่านี้นะครับดู sizing ของเขานะครับ
อ๋อ
เรารออนุบาลให้เขาอุ่นตัวอุ่นนิดนึงครับถ้าตัวเขาแห้งประมาณนี้ก็แสดงว่าเขาพร้อมที่จะลุยได้ แต่ถ้าเกิดเขายังชื้นอยู่เขาก็ยังออกไม่ได้
น้องจิ๋วมากเลยขายังไม่ค่อยยังเดินไม่แข็งแรงเลยอ่ะ
นี่ห่าน ใช่ครับใช่ครับนี่ตัวเล็กๆสีเหลืองนะฮะตอนโตขึ้นเดี๋ยวเขาสีขาวใช่ครับ
มาขาวเองอ๋อ โอ้ไม่ค่อยเห็น
เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะสอนว่าเอ๊ะเวลาจับเนี่ยจะจับยังไงให้เขาไม่เจ็บ
อ่า
จะดูแลเขาอย่างไรนะตรงนี้มันเหมือนนะรูปเหมือนนกนะ <laughs> น่ารัก
เออ
ครับ
แล้วเขามีอายุอยู่เท่าไหร่คะเห็นไหมเรายังไม่รู้เลยเนาะ
ปกติไก่นี่นะประมาณอยู่ประมาณ 4-5 ปีแต่ถ้าเกิดบอกว่าไก่ที่ทำเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยก็มัน7 เดือน8 เดือนเขาก็ขายทอดตลาด
ก็ไปเอาไปเข้าโรงแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ที่นี่เขาจะมีพี่ๆคอยอธิบาย และดูแลความปลอดภัยให้อยู่นะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่จะลุยกับลูกๆเองก็ได้ตามสะดวกเลย ซึ่งอีกหนึ่งกิจกรรมยอดฮิตก็คือ การเก็บไข่ไก่ในเล้านี่ละค่ะ
อู้อันนี้เยอะอยู่ นี่
บางทีน้องบางคนนี่เขาว่าอยากจะได้สดจริงๆเขากลัวไม่สดนะฮะเขาขนาดนี้เลยฮะถึงขนาดยกก้นไก่ขึ้นมาเลยนะฮะน้องๆบางคนว่าอยากจะสดจริง
เลย จริงเหรอ อยากเห็นว่ามันออกมายังไงจากก้นไก่อะไรอย่างนี้
ๆใช่ปกติใช่ฮะแล้วก็หยิบจากก้นไก่เลย
หยิบแล้วนะมันไม่งับนะคะ
หยิบเลยหยิบเลยไม่งับ
อุ้ยมันไม่งับ
ไม่งับครับไม่งับหยิบเลยครับ
อุ้ยอันนี้อุ่นๆยังเปียกอยู่เลย
<laughs> นี่เพิ่งออกมาจากก้นกันนะฮะ
โอ้โหร้อนยังร้อนอยู่
ครับ
อ๋อจะได้เห็นว่าเวลามันออกมาจากก้นไก่มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วโดยปกติฐานนี้เราก็จะว่าสอนให้เด็กนั้นมีความระมัดระวังพี่ๆก็จะบอกว่าอ้าวลองดูนะช่วยกันระวัง หยิบทีละอันอย่าหยิบแรงบางทีเด็กหยิบขึ้นมาแล้วปล่อยโพละ
อ๋อมันแตกอีก
ก็แตกกันหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ในแต่ละที่เราจะมี พี่ๆช่วยดูแลน้องๆนะครับแล้วก็บอกน้องๆว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ
นะเพราะเด็กๆต้องการเหตุผล นะเสมอเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าใช่
อธิบายเหตุผลให้น้องฟัง ต้องถามพี่ยงนิดนึงว่ามูริมูริเพลย์ฟาร์มนี่มาเกิดขึ้นมาได้ยังไง
เนื่องจากผมมีลูก นะครับต้องบอกว่าเราเดินทางบ่อยนะฮะเราทำงานเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ว่าเราจะ combine ลูก balance ได้ยังไงว่าเราอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเขา ท่ามกลางธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็เราอยากจะทำงานด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าผมอยากจะมีฟาร์มที่อยู่ใกล้นะครับในเมืองนะครับแล้วก็มีธรรมชาติที่อยู่ใกล้เราผมก็มองว่าเอ๊ะน่าจะมีคนหลายๆคนนะที่แบบว่าคิดอย่างเราเพราะว่าเวลาเราต้องบอกว่าเราอยากจะอยู่กับลูกอะ
ค่ะ
อยากจะอยู่กับธรรมชาติเพราะฉะนั้นบางทีเราต้องออกเดินทางไปไกลเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจริงๆแล้วมาตอบโจทย์ใน pain point ของผมเอง
ซึ่งที่ดินผืนตรงนี้พี่ยงใช้เช่าเอาหรือเป็นที่ของที่บ้าน
ครับ เป็นเช่าระยะยาว
โอ้โห เร็วนะพี่ยงใช้วิธีการเช่าที่ใจกลางเมืองแบบนี้เลยแล้วทำฟาร์ม
ครับ เด็กมีโรคโรคหนึ่งเขาเรียกว่าโรคขาดธรรมชาติในเด็กทำไงให้มันมีพื้นที่สีเขียวให้กับน้องๆให้กับเด็กๆเราลงทุนก็ประมาณ10 กว่าๆแล้วครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ในโครงการหนึ่งของผมในชีวิตเลยนะมันไม่ใช่แค่
ค่ะ
พื้นที่สีเขียวกลางกรุงแต่ณวันนี้เป็นพื้นที่ของ Family จริงๆแล้วสำคัญที่สุดที่นี่ ไม่ต้องมีค่าเข้านี่พี่รถเมย์แยกออกใช่ไหมแพะกับแกะเนี่ย
อันนี้แพะอันนั้นแกะอันไหนแพะอันไหนแกะ
แกะ
อันนี้แกะแล้วอันไหนแพะ เฮ้ยโห
น่าเห็นนะ
อันนี้ยังชี้ผิดชี้ถูกเลยสุดยอดเลย น้องตายแล้วทำท่าตายแล้วตลาดสดพระรามสี่